โรงพยาบาลพญาไทเครือโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำในประเทศไทยสร้างปรากฏการณ์บนโลกออนไลน์กับการสร้างสรรค์คอนเทนต์สุขภาพที่เข้าใจง่าย เข้าถึงทุกไลฟ์สไตล์ พร้อมนำ AI มาช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมชาวโซเชียล และสร้างมาตรฐานใหม่ในการสื่อสารคอนเทนต์สุขภาพที่มีคุณภาพ ได้รับการยอมรับและครองใจชาวโซเชียล จนสามารถคว้ารางวัลโรงพยาบาลที่ทำผลงานเป็นเลิศในการใช้โซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์ จากการนำองค์ความรู้ของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและบุคลากรทางการแพทย์มาผลิตคอนเทนต์สุขภาพที่มีคุณภาพ เข้าใจง่าย และยังสามารถต่อยอดเป็นคอนเทนต์ที่หลากหลาย สื่อสารได้กับทุกวัย ตอบโจทย์พฤติกรรมและไลฟ์สไตล์คนอ่านในทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ตอกย้ำความเป็นผู้นำโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าใจพฤติกรรมชาวโซเชียล และนำเสนอความรู้สุขภาพที่เข้าใจง่ายตรงกับไลฟ์สไตล์ของทุกเจเนอเรชัน
ก็โดยแนวคิดของพวกเรานะครับ เราเชื่อว่าการเข้าถึงคอนเทนต์ทางสุขภาพนะครับ แล้วก็คอนเทนต์การบริการทางสุขภาพได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆนะครับ ในการที่จะทำให้การดูแลสุขภาพของคน มีความสะดวกแล้วก็ได้ผลเป็นอย่างดีนะครับ ดังนั้นพวกเรานะครับจึงทุ่มเททรัพยากรนะครับ ทั้งบุคลากรทางการแพทย์นะครับ นักการตลาดนะครับ รวมไปถึง ทางไอทีนะครับในการจะจัดตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้นมานะครับ ที่เราเรียกกันว่า Digital Fast Lab นะครับ โดยที่หน่วยงานนี้ก็ทุ่มเทอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะทำให้คอนเทนต์ดีๆ ที่เราทุกคนช่วยกัน สร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยสามารถจะเข้าถึง ผู้ใช้บริการของเราได้ในทุกๆ ช่องทางเลยครับ ก็อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์หลักนะครับ ที่พวกเราดำเนินการมาตลอดระยะเวลากว่า 5 ปีนะครับ ก็รางวัลนี้แน่นอนครับ ก็เป็นกำลังใจอย่างยิ่งให้กับพวกเรานะครับ ที่จะ แล้วเป็น commitment ด้วยนะครับ ที่ทำให้เราสร้างสรรค์ คอนเทนต์ในสุขภาพที่ดีๆนะครับ แล้วก็เราจะทำหน้าที่นี้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทางทีมแพทย์นะครับ ทีมพยาบาล แล้วก็ผู้ที่ร่วมทำคอนเทนต์ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมน้องๆ DFL ทุกคนด้วยครับ ที่ทำความสำเร็จมาในวันนี้นะครับ เรายังมีหนทางที่ต้องก้าวเดินต่อไป แล้วก็มีอะไรสนุกๆมาช่วย engage เข้ากับผู้ใช้บริการอย่างต่อเนื่องครับ แรงขับเคลื่อนก็คือความเชื่อของพวกเรานะครับ ที่คิดว่าการเข้าถึงข้อมูลทางสุขภาพได้อย่างถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็การเข้าถึงข้อมูลทางการบริการต่างๆได้อย่างรวดเร็วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญและที่แน่นอนครับ ในโลกยุคใหม่เนี้ยทุกๆคน engage ผ่านโซเชียลมีเดียกันหมดแล้ว ดังนั้นองค์กรจึงต้องปรับวิธีการในการสื่อสารนะครับ ก็ เนี่ยครับก็เป็น กลยุทธ์สำคัญที่เราคิดว่า เป็นความเชื่อที่เราคิดว่าเราจะต้องพัฒนาช่องทางการสื่อสารของเราเอง ให้มีประสิทธิภาพในด้านโซเชียลมีเดียมากขึ้นครับ แผนการดำเนินการก็ ปีต่อไปนี้เราจะเน้นในเรื่องของ engagement ให้มากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราสามารถจะ connect กับโซเชียลมีเดียได้หลากหลายช่องทางแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยังมีแผนต่อไปที่จะทำให้แต่ละช่องทางนี้สามารถจะ engage เข้ากับโรงพยาบาลได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เรามีการทำซูเปอร์แอปของเรานะครับที่เรียกว่า Health Up ที่ทุกท่านสามารถจะเข้ามาทำนัดแพทย์เข้ามาดูผลการรักษา แล้วก็มีการรวบรวมเปรียบเทียบผลการรักษา ให้ดูได้อย่างสะดวกนะครับ เราจะมีการลิงก์ซูเปอร์แอปเหล่านี้เชื่อมโยงเข้ากับช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ แต่ว่าเราจะดำเนินการอย่างไรนั้นเดี๋ยวคงต้องขออุบไว้ก่อนนะครับ แล้วหวังว่าปีหน้าจะมีโอกาสได้มาพบกับทุกๆท่านอีกครับ